สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตเย็นนะคะ แต่ว่าน้ำแข็งวันนี้เป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ อันนี้เป็นน้ำโกโก้ที่ชงใส่นมข้นหวานและนมข้นจืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปริมาณประมาณ เพิ่มอีกสักหน่อย ให้มันใกล้เคียง ประมาณ 200 โกโก้ลงไป ถ้าเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กก็จะโอเคอยู่ อันนี้มันมีเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ เราจะใส่ฟองนม แต่ไม่เป็นฟองเท่าไหร่ ใส่ช็อกโกแลตท็อปปิ้งด้วยหน้าช็อกโกแลต แต่มันไม่เป็น <laughs>
ครับ
โอเคค่ะแค่นี้
ส่งกำนันไปใส่หมด